ฮ่า
เฮ้ มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า
We're at ผู้หญิงทำมาหากิน on tour event at Central บางนา
โอ้โห วันนี้ฝรั่งมาเองเลยคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เราอยู่ในงานผู้หญิงทำมาหากินออนทัวร์เราอยู่ที่เซ็นทรัลบางนาเราเริ่มตั้งแต่วันที่
Yeah. Central บางนา
ยี่สิบสี่ คุณผู้ชมวันนี้เรามาเป็นวันแรก เราจะมีงานจนถึงวันที่ สามสิบ มีนาคม เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณผู้ชมมา เราเตรียมกว่าพันเมนูกว่าร้อยสองร้อยร้านค้าอาหารที่รอเสิร์ฟคุณอยู่แล้ว
เราคัดร้านที่มันแบบอร่อยที่สุดอยู่
อร่อยเด็ดเลยคุณผู้ชมค่ะวันนี้เรามาพร้อมรถเข็นคันเดียวพอไหม
เพื่อเราไม่รถเข็นก็ไม่พอ เพราะว่าเรามีอันนี้ด้วย
โอ้ใช่เออนี่ไงคุณผู้ชมเออได้นี่เรามีถุงถุงนี้
นี่ ใครใครซื้อครบห้าร้อยบาท
จ้ะ
ได้ราคาพิเศษสำหรับกระเป๋า
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทแลกซื้อ
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทแลกซื้อแลกซื้อ
แลกซื้อ และยังไม่พอ
มีแต่สอยดาวด้วย
รางวัลใหญ่ของเราแต่ละรางวัลอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนี่เลย
Smart Home
เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัว smart home คุณผู้ชมขาจะหยิบได้อะไรเนี่ยก็มาหยิบเอาของที่นี่ได้เลย
Yeah.
พร้อมแล้วตามเรามาไป
Okay, let's go.
ดับความร้อนเติมความสดชื่นด้วยการไปหาของอร่อยที่งานผู้หญิงทำมาหากินออนทัวร์งานนี้เขายกของดีของอร่อยของแซ่บมาจากทั่วทุกภาคของประเทศเลยนะ มารวมกันที่เซ็นทรัลบางนา จะอร่อยจะเด็ดเหมือนอย่างที่พูดไว้ไหม ตามแม่หนูแหม่มกับป่า bobby ไปเลยค่ะ
มากันแบบนี้เลยอ่ะคุณผู้ชมถ้ามาที่นี่นะถ้าไม่แวะ หอยจ้อแม่วันนานะคุณถือว่าไม่ได้มางานอีเวนต์เราเพราะว่านางคือมาเฟียของที่นี่นางใส่ปูเนี่ย นางใส่ปูนี่ไม่เกรงใจใครเลย
ไม่เกรงใจ
เออลูกหนึ่งเท่าไหร่คะ
อ่าเส้นหนึ่งอันนี้ตัวจัมโบ้เส้นหนึ่งสามร้อยแต่ว่าตอนนี้เอิญเอาโปรมาให้อีกแล้วตอนนี้ต่อไปนี้ถ้าออกอ่ามาขายงานอีเวนต์ของผู้หญิงทำมาหากินจะจัด
โอ้โห
อืม
โปรแบบนี้ให้ทุกครั้งเลย
อืม
คือจากเส้นละร้อยเจ็ดสิบก็เหลือร้อยสี่สิบ
ทุกครั้ง
ให้ราคาเท่าหน้าร้านทุกครั้ง
จะมาเท่าหน้าร้านเลยอืม
เนี่ยแบบนี้เลย ค่ะ
นี่เลยคุณผู้ชมต้องแวะมา
คิดว่า ต้องต้องสลับอันนี้ด้วยแต่เราเจอแต่ละครั้งนะต้องให้แหม่มกินครั้งหนึ่งให้ผมกินครั้งหนึ่งให้ <laughs> สลับแบบนี้ให้กินกันสองครั้งเลย
ให้กินทั้งสองให้กินทั้งสองคนอิ่มคู่อิ่ม
รู้
ให้พี่แหม่มดูเนื้อปู
คู่
นี่นี่
เห็นไหม
ดูดูดูเนื้อปูดิเนี่ยทุกคนนี่ดูปูดิล้นทะลักออกมาเลยจ้ะมาดูนะดิฉันจะกัดมันจะพุ่นออกมาอย่างนี้
เดี๋ยวเราแชร์กันอันนั้นเรา อ่าคนละ
อืม อื
โว้
มฉันรักเธอฉันให้เธอกินส่วนที่ปู
<laughs>
สวัสดีค่ะ เจ้าประจำของเราค่ะ มาหมดเลยแหนมตุ้ม
มี
แหนมหมูตุ้ม
แนะ วันนี้มีแนะนำแหนมแหนมเห็ดค่ะแหนมเห็ด
ตุ้มจิ๋ว แหนมเห็ดนะคะมีแหนมใบตองสดแหนมหม้อ
ค่ะ
มีแหนมหม้อด้วยมา
ค่ะอันนี้คือแหนมเห็ดค่ะแหนมเห็ดจะมีเห็ดสามอย่างนะคะเห็ดหอมเห็ดภูฏานเห็ดโคนญี่ปุ่นค่ะ
นี่ ค่ะ อันนี้เป็น signature ของทางร้าน
ใช่ค่ะ
ทุกคนมาต้องได้ลองนี่เลย
ค่ะของเราใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ
ในการหมักเนาะ
ค่ะ
นวมอยากได้ค่ะพี่ขาอุ้ยใจแม่มหก
ให้ชุดชุดมีชุดแบบราคาแบบไหน
มีเอ่อชุดเล็กหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยครับ
ค่ะชุดใหญ่สองร้อยบาทค่ะ
อื
โอเค
แถมให้ห้าสิบกรัม
ม
โอ
อื้
ห้าสิบ
ค่ะ
มอืม
กรัมเลยห้าสิบกรัม
หมาย เอ่อจะได้เพิ่มอีกห้าสิบกรัมค่ะ
อ
หมายืถึงว่ากินง่ายด้วยนะป๋าเป็น
ม
ค่ะ
พอดีคำเลยอ่ะ
เป็นช็อตเลยชอบไหม
ใช่ว้าว
เอาอย่างละชุดแม่ม
ค่ะ
ดูเอาชุดไหน
ไอ
ของเรา
แบบไหน
จะเอาแหนมหม้อ
เตรียมไว้ให้แล้ว
เอาแหนม
ด้วย
ค่ะ
แหนม
เอาแหนมหม้อด้วย
โอ้
ได้เราเตรียมไว้ให้แล้ว
อันนั้นอันนั้นก็คือแถมอันนี้ก็คือ
ค่ะ
แล้ว
ซื้อ
ค่ะได้ค่ะ
เย้
เอาแหนมหม้อหน่อยสิคะพี่หนูอยากได้
ได้
สวัสดีโอ
ซื้อเป็นพันเล้
ยขอบคุณนะคะ
ย ถ้าไม่ใช่หนูไม่มานะเนี่ย
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นี่หมดไปหลายพันแล้ว
กี่พันแล้วคะแม่
หมดหลายสามพัน ไปวางไว้ครึ่งรถแล้ว
หมด โอ้แม่เดี๋ยวเดี๋ยวได้ยังได้ยัง
เลย ยังเลย
โอ้ยตายแล้วไม่ได้
ได้สักเอาไปใส่รถ ไม่รู้กี่ถุงกี่ถุงไปดูในรถได้เลย
จริงเหรอเป็นพยานเป็นพยาน
จริง เป็นพยาน เนี่ยถ้าไม่ใช่งานหนูไม่มานะเนี่ย
นี่ หนูไม่ไม่มาใช่ไหมแม่
งานไหนก็มางานเดียวเนี่ย
แมคคาเดเมียหนึ่งถั่วลิสงหนึ่งโอเคนะ
หนึ่ง yeah อืมกินเพลินเลยอะไรเนี่ย
นะยัมมี่เลยอ่ะ
ไอ้แมคคาเดเมียอร่อย
ขอบคุณนะคะ
รู้ไหมมาบูธนี้นะ
ครับ
ต้องแวะทุกครั้งเลย
ครับผม ครับผมครับลูกพี่
เอ็งไม่ได้กินเพลินมากเลย
ครับผม
คุณผู้ชมวันนี้เป็นการเปิดเผยใบหน้าโฉมหน้าที่แท้จริงของนายเกาะนะคะ
ครับ ครับผม
เนี่ย
ปกติเรานึกว่านายเกาะเป็นแบบว่าเป็นแบบ
ครับผมครับ
อาแปะแก่ๆอ่ะ
ครับผม
ทำไมคนถึงติดใจข้าวเกรียบร้านเรา
อ๋อ ของเรามันบางกรอบอร่อยครับผมครับผม
อืม
ไปทุกงาน
ใช่แน่นอน ครับผม
และเข้าแถวทุกงาน
ครับครับผม
นักเลงเราเจอนักเลงนักเลงของจริง
เมื่อก่อน
ครับผม
นักเลงเจอนักเลง
เราอะเคยคุมซอยหรือเปล่า
ไม่เคยคู่ซอยไปไง
เราเราอะเคยคุมซอยไหม
อ๋อก็ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับผม <laughs> พอสมควรครับผม
ที่พอสมควรเนี่ยในร่างกายเนี่ยเรามีกระสุนเหลืออยู่กี่เม็ด
อ๋อเหลือที่คอเม็ดหนึ่งอะที่ที่ก้นเม็ดนึงครับผมเหลือที่สองเม็ดครับผม
แล้วทำไมไม่เอาออก
อ๋อตอนนี้มันเข้าด้วยความร้อนครับไม่บาดทะยักไม่เป็นไม่อะไรครับผม
แล้วมันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรกับร่างกายอ๋อ
ไม่มีครับผมเพราะว่า คุณหมอบอกว่าถ้าผ่าตัดตรงเนี้ยเส้นประสาทจะเยอะ
เพราะฉะนั้น
แล้ว เออมันไม่ผ่าเพราะมันเขาจะไม่เป็นบาดทะยักเพราะเข้าด้วยกระสุนปืนเข้าด้วยความร้อนบาดทะยักจะไม่เป็นอะไร
คุณผู้ชมค่ะฟังดูเหมือนดูเหมือนเป็นเรื่องดีเนาะเป็นเรื่องน่าเอากระสุนเข้าร่างกายด้วยความร้อนมากเลยอะ
ก็เลยได้แบบ <laughs> ครับ <laughs>
ตอนแรกขายขายดีไหมทันทีเลยไหมเมื่อก่อนขายนะ
ก็เมื่อเมื่อก่อนขายผมขายมาหกปีกว่าแล้ว ขายมาปีที่หนึ่งถึงปีที่ห้าจะไม่ไม่ได้เท่าไหร่ครับผมขายไม่ดี พอมาปีที่หกเนี่ยครับจะขายดีตลอด
ตอนขายไม่ดีไม่ท้อไม่ถอยเหรอ
ตอนขายไม่ดีไม่ไม่ท้อไม่ถอยก็สู้ต่อไปครับผมเพราะมีภาระเยอะครับผมครับผม
เคยออกอีเวนต์กับเรานะเมื่อก่อนที่พระรามเซ็น
เออ สองพระรามสองออกออกตลอดเลยครับส่วนมากครับ
เซ็นทรัลพระรามสอง ขายเท่าไหร่ตอนวันนั้นนะ
ได้น้ำพริกกลับบ้านอุบาทมากเลยเนาะทุเรศทุเรศทำไมไม่ได้โอ้โห
วัน พระรามสองขายดีหน่อยวันก็ห้าหกหมื่นหกเจ็ด หกเจ็ดหมื่นสี่หมื่นบ้างแล้วแต่ครับผมไม่
คนอื่น
โอ้โ
แน่นอน
เขาจับได้ของดีๆ
ห
ครับผม
หนูจะ
ร้านข้าวเกรียบนายก่อนเนี่ยยอดขายเขาปังทะลุฟ้าไปแล้วทอดกันทั้งวันไม่ได้นั่งพักกันเลยล่ะค่ะความอร่อยหรรษายังไม่หมดเท่านี้นะคุณผู้ชมเพราะงานนี้มีดาราจากตลกก่อนบ่ายคลายเครียดนำโดยอาเป็ดเชิญยิ้มมาร่วมออกบูธด้วยนี่เขาเอาของอร่อยอร่อยมาในงานด้วยนะ
ปลาร้า
ใช่ครับ อันนี้จะมีขายในเซเว่นนะครับ
อ๋อวางในเซเว่นแล้ว
ใช่ใช่ครับ อันนี้จะเป็นชุดใหญ่ครับนี่เป็นขวดลิตรสำหรับแม่ค้าครับ
สำหรับแม่ค้าที่เอาไปเป็นผู้ผู้ขายย่อยเนาะปลีกย่อยเออ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ กับ ตำส้มตำพวกอะไรเงี้ยครับ
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้จะเป็นขวดละสามสิบห้าบาทครับจะเป็นสามขวดร้อยครับ
สามสิบห้าบาท ส่วนอันนี้เป็น
ใช่ อันนี้จะเป็น
สี่ขวดร้อย
สี่ขวดร้อยใช่ครับอันนั้นจะเป็นสามขวดร้อยครับใช่ใช่ครับ
สี่ขวดร้อย อันนั้นก็สามขวดร้อยแวะมาได้คุณผู้ชมค่ะยังสามารถมาซื้อมาชิมได้มาช็อปได้จนถึงวันที่สามสิบมีนาคมค่ะอยู่ทุกวันเลยนะคะ
ครับ ใช่ครับอยู่ทุกวันครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ ชมพู่อยู่ไหน อ้าวได้ มายืนหัวรีบอยู่นี่เองลูกเอ้ยยืนหัวรีบอยู่มีอะไรมาใหม่คะมีอะไรมาใหม่
โอ้ยนี่ขายต่อขายขอขายต่อครับพี่หนุ่มแหม่ม เส้นหมี่จะมีแล้วก็จะมีเส้นเล็กด้วยครับ
อืมอืม อืมอืม
ใช่ครับเส้นเล็ก
และอันนี้เป็นเย็นตาโฟ
ใช่ครับมีมีสองสูตรครับวันนี้ที่เอามา
ป๋าป๋ารีบซื้อเลยนะ
Yeah.
อ่า
พอเวลาสั่งแล้วมันหมดก่อนทุกที
ใช่ครับ
ขายยังไง
อันนี้ถ้าเป็นห่อเดียวสามสิบเก้าบาทครับถ้าเป็น
อืม
อันนี้ก็เป็นวันนี้โปรโมชั่นคือสามห่อร้อย
สามห่อร้อย
เอาอย่างละสามไหมแหม่มอย่าง
ใช่ครับ
เอาอย่างละ
ละสาม
อ่า
หกก็ได้พี่ขาอันนี้สองร้อยอันนี้สองร้อยก็เป็น
อย่างละหก
จ้ะ
สี่ร้อย
สี่ร้อยรู้ไหมแหม่มวันก่อนเรากลับบ้านดึกนะ
ไม่รู้จะกินอะไร
ไม่รู้จะกินอะไรสะดวกมากเลยได้แซ่บ
ใช่
ใช่
ตอน
ใช่ครับไม่ต้องทำอะไร
แล้วก็แซบ
ทันทีเลยใช
เยอะมากใช่ครับ
เลยแล้วก็แซบเลยเอาไว้ให้เด็กๆด้วยเอาไว้ให้เด็กๆกินด้ว้ยใช่
่ โอ thank you
โอ้ขอบคุณครับเฮงๆครับอย่างเงี้ย
ดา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 
งานนี้เนี่ยไม่ปล่อยให้แม่หนูแหม่มกับป่า bobby เนี่ยมากันสองคนหรอกค่ะเพราะแม่ฮายอาภาพรนครสวรรค์ก็มางานนี้ด้วยนี่เขาย่องมาซื้อของกินที่งานเหมือนกันนะ
มันเปรี้ยวนะ
เป็นมันปูนาที่เราเลี้ยงจากฟาร์ม
อ๋อเหรอ เป็นปูนาเลี้ยง
ใช่ค่ะ
คุณแม่เคยกินปูนาเลี้ยงป่ะ มันจะไม่มีพยาธิ
เหรอ
อืม ฟินอร่อยเป็นคนชอบกินปูนาอยู่แล้ว แล้ว อยู่ด้วยกันจนถึงวันไหนคะเนี่ย
ถึงวันที่สามสามสิบเลยค่ะ
สามสิบวันสุดท้ายเลยเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ของเหนือป่ะมาจากเหนือป่ะ
แม่ละเจ้าแม่ละเจ้าแต่ว่าเลี้ยงปูที่นี่นะคะเป็นคนเหนือจริงแต่ว่าเลี้ยงปูที่นี่แปรรูปที่นี่เลยค่ะ
อืม อ่า
แล้วก็ตัวนี้
ที่ไหนที่ไหนอยู่ที่ไหนอะอยู่ที่ไหน
อยู่พระรามสองค่ะตัวนี้จะเป็นปูนาดอง
อืม ว้าว
ปูนาดองปกติถ้าพูดถึง
ดองด้วยนะอ้าวหมดเลยกูดูดิ
อ่า
อร่อยจัดดู
ปกติถ้าพูดถึงปูดองคนจะนึกถึงส้มตำแต่ว่าปูดองของเราเนี่ยเปิดมากว่าจะถึงส้มตำเนี่ยจะหมดไปก่อนครึ่งกระปุกอะค่ะ
ถูกต้อง เพราะว่ามันไม่เค็ม
เพราะว่ามันไม่เค็มเป็นดองน้ำปลา
อ่าดองน้ำปลาค่ะทุกคนค่ะเหมือนเหมือนปลาแดดเดียวของอาภาเลยแล้วนี่ก็คือมีอ่า ข้าวซอยอยู่ด้วยกันยาวๆนะแม่เนาะแล้วเป็นไงวันนี้วันแรกโอเคไหม
ข้าวซอย
ค่ะขอให้เฮงๆปังๆจนถึงวันวันที่สามสิบเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะแม่จ๋าหมูโชกุนมีอะไรบ้างแม่นี่หมูโชกุนนี่มันมันคือมันนิ่มใช่ไหม
สวัสดีค่ะ โอ้โห นิ่มค่ะนิ่มนิ่ม
หมักด้วยอะไรแม่จ๋า
หมักด้วยซอสญี่ปุ่น
ซอสญี่ปุ่นอันนี้สูตรของเราเอง
ของเราไม่มีชูรสไม่มีชูรสไม่มีสารกันบูด
ไม่มีชูรสด้วยนะคะคุณ
สารกันบูดเราก็ไม่มี
อืม
เป็นเนื้อกะลานข้างในล้วน
พอพอพอเคี้ยวปั๊บละลายในปากเลยอย่างนี้
ๆนิ่มของเราจะนิ่มอร่อย
โอ้โหแล้วนี่คือปลาดุก
อันนี้ก็ปลาดุกหัวหางไม่มีเนื้อล้วนๆเลย
เขาเรียกว่าอะไรอะแม่
ปลาดุกผัดพริกขิง
อ๋อผัดพริกขิง
อ่าพี่ธัญญา
วันนี้วันแรกเนาะ
จ้าวันแรก
คนเยอะมากเลยนะ
จ้าคนเยอะ
ขอให้ลูกค้าเยอะๆนะแม่นะ
ค่ะค่ะค่ะ
เฮงๆปังๆค่ะแม่ค่ะ
จ้าจ้า
วันนี้วันแรกเป็นไงบ้างลูกค้าให้การตอบรับ
ดีค่ะ
ดีเลยเนาะบะจ่างเศรษฐีมีอะไรบ้างคะเนี่ยบะจ่างเศรษฐี
ใช่ค่ะ บะจ่างเศรษฐีอันนี้ที่ร้าน
อันนั้นขึ้นชื่อ
ทำเองค่ะ
ทำเองทุกอย่างเลย
ผลิตเองค่ะ
วัตถุดิบทุกอย่าง
ทุกอย่างค่ะ
แล้วโน่น
ขนมจีบก็ผลิตเองค่ะ
อาหาโอ้โหน้ำจิ้มน่ากินมากเลยอะ
น้ำจิ้มก็ทำเองค่ะ
อันนี้เขาเรียกปลาเส้นเหรอ
ใช่ค่ะเปอร์เซ็นต์
ปลาเส้นแล้วนี่ก็
ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นแคะรวมค่ะ
โอ้โห
อันนี้ของเราทีเด็ดคือน้ำจิ้มนะคะ
น้ำจิ้มสูตรของเราเอง
ค่ะค่ะ
กลิ่นแบบว่า กลิ่นพริกสดอะ งำงำงำ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้ำพริกอะไรจ๊ะที่รัก
อันนี้เป็นคั่วกะปิปลาอินทรีค่ะแม่
เป็นอาหารใต้นะ
ใช่ค่ะ เป็นอาหารใต้ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมแล้วนี่ล่ะลูก
อันนี้ไตปลาแห้งค่ะ จะหมดแล้ว
จะหมดแล้วค่ะยังไม่ถึงครึ่งวันเลยเปิดมาได้แค่สามสี่ชั่วโมงจะหมดแล้วค่ะนี่อะไรคะ
ค่ะ อันนี้คั่วกลิ้งปลาย่างค่ะ
นี่ล่ะ
น้ำพริกนรกใต้ค่ะ
นรกใต้มีอะไรเป็นชิ้นๆด้วย
อ่าจะเป็นปลาอินทรีค่ะ
อ๋อส่วนใหญ่เป็นปลาหมดเลยนี่กระปุกเหรอเป็นกระปุกเหรอ
ใช่ค่ะ กล่องละสองร้อยค่ะ
กล่องละสองร้อยจะหมดแล้ว
ถ้ากระปุกเล็กร้อยยี่สิบจ้า แกงเหลืองค่ะแกงส้มใต้
แก ร้อยละร้อยละนั่นนั่น
ค่ะแล้วก็อันนี้แกงหอย
แกงหอยขม
ใช่ค่ะ หอยขม
เอาความขมขื่นไปทิ้งแม่โขงแล้วฝั่งนู้นล่ะแกงไตปลา
ไตปลาค่ะ
ถุงละ
หกสิบบาทค่ะ
เอาห่อกลับบ้านก็ได้นะคะสำหรับแบบว่าถ้าคนอยู่ใกล้ๆเขตบางนานะคะมาเลยค่ะไม่ต้องทำกับข้าวเนาะห้าสิบบาทกินกันทั้งบ้านเลยดีกว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
อยู่กันจนถึงวันที่สามสิบไหม
ใช่ค่ะ
ชื่อร้านอะไรจ๊ะที่รัก
อ่าร้อยเก้าข้าวครัวแกงใต้ค่ะ
ร้อยเก้าข้าวครัวแกงใต้
ค่ะ
ดิฉันน้ำลายไหลตลอดเลยอ่ะ
โอ้มาแล้วสวัสดีค่ะวันนี้มาครบไหมคะ
สวัสดีครับพี่หนูแมมสวัสดีครับพี่ bobby มาครบครับครบทีมครับ
มาครบนะ มาครบร้านนี้ขายไม่ได้หวังอะไรนะหวังให้ยายมีอะไรทำแค่นั้นเอง
ค่ะ
ใช่ยายจะได้ไม่อยู่บ้านนิ่งๆเฉยๆ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ครับ ก็เป็น
วันนี้มาอะไรมั่งอันนี้อะไร
วันนี้มีสองสูตรนะครับวันนี้เป็นโหระพาแล้วก็กะเพราแดงครับ
อ๋อมาเป็นสองสูตร
เป็นสูตรเฉพาะสูตรกะเพราแดงนี่เป็นสูตรที่กำลังคิดอยู่ในตอนนี้ครับ
บอกคุณผู้ชมอีกทีซิเราขายไม้เท่าไหร่
เราขายไม้เดียวสามสิบบาทสี่ไม้หนึ่งร้อยบาทแล้วถุงทุกใบของเราจะมีค่าหนึ่งไม้เสมอเป็นโครงการรักโลกที่เราทำกันอยู่ครับใช่แต่ว่ามีโครงการที่เราต่อเนื่องมาตลอดนะครับ
สี่ อ่า ถ้างั้นเอาอันนี้สี่ไม้เอาอันนี้สี่ไม้ใส่ถุงรวมกันได้ไหมจ๊ะ
ยินดีเลยครับ ได้ครับเราจะบวกให้หนึ่งไม้ทันทีเพราะว่าเราลดไปหนึ่งถุงครับ
เย้ นี่เห็นไหม
เป็นรูปที่บอกครั้งที่แล้วประทับใจมากครับนี่
ฉันคือหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง
ขอบคุณครับ
หนึ่งในผู้ที่แบบเอาไม้มาแลกเพื่อที่ได้กินฟรี
คุณขาข้าวหลามขึ้นห้างแล้วค่ะข้าวหลามจิ๋วบางคนที
คุณตี ครับ
บางคนที
ครับ
ถ้าสมมติคนจะกินร้อนๆเราต้องทำยังไงที่รัก
อ๋ออันเนี้ยมาทำมาจากบ้านไม่มีร้อนไม่มีร้อนอ่ะไอ้ข้าวเหนียวปิ้ง
อ๋อเราปิ้งเราปิ้งย่างได้ถ้าจะเอาอย่างเงี้ยเราก็ไปเวฟไปอุ่นเอาได้เนาะแล้วมีข้าวต้มมัด
ใช่ครับผม ใช่จ้ะ ข้าวต้มมัด
แล้วก็มีกล้วยปิ้ง
มี ใช่จ้ะ
โอ้ข้าวเหนียวปิ้งทุกอย่างเท่าไหร่
ข้าวเหนียว อันนี้ยี่สิบบาทยี่สิบบาทอันนี้จะสิบบาทจ้า
อ่ะ อ๋อเหรอ
ครับผม
ชิ้นละสิบบาท
ใช่จ้ะครับผม
มีใครมาช่วยเนี่ยทำคนเดียว
อ่ามีพี่เขามาช่วย
ทันนะถ้าไม่ทันโทรเรียกนะ
ทันครับ ครับผม
เดี๋ยวมาช่วย
จ้าขอบคุณนะ
โอเคขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะหมูยอวัชริสานะคะ
อันนี้ วันนี้เอาอะไรมามั่งเป็นเห็ดหมดเลย
ค่ะหมูยอสูตรเวียดนามค่ะ
มี รสหนังหมูรสกะเพราแล้วก็รสพริกไทยดำ
ใช่ค่ะ
อืมไม่มีแป้งเนาะ
ค่ะไม่ผสมแป้งเลยค่ะ
ไม่มีแป้ง
คือมัน
ชิมได้เลยนะคะ ตัวที่ชิมจะเป็นหมูยอพริกไทยดำนะคะ
สนคำคนนินทากว่าจะโตมาเราต้องอยู่
ก็บอกแล้วว่างานผู้หญิงทำมาหากินออนทัวร์เนี่ยเขายกร้านเด็ดร้านอร่อยมาให้ถึงที่ แค่ออกจากบ้านแล้วพุ่งไปที่เซ็นทรัลบางนาตอนนี้เลยค่ะคุณผู้ชม ก็จะได้กินกินกินแล้วก็อิ่มจนพุงกางไปเลย หรือจะซื้อกลับไปฝากใครที่บ้าน โอ้โหทั้งญาติพี่น้องใกล้ๆหรือต่างจังหวัดรับรองว่าไม่ผิดหวังจำวันกันให้ดีๆนะคะ ผู้หญิงทำมาหากินออนทัวร์มาได้เลยตั้งแต่วันนี้นะ จนถึง สามสิบ มีนาคม ที่เซ็นทรัลบางนาชั้นหนึ่งค่ะ